สวัสดีครับ วันนี้ลุงตี๋ตะวันแดงครับ จะมาบอกข้อดี เจ็ด อย่างของคู่หูเกษตรตองแปดนะครับ ดีที่หนึ่งนะครับ ช่วยย่อยเมล็ดข้าวดีดนะครับ ให้กลายเป็นซากลอยเป็นแกลบดำเลยนะครับ ดีที่สองนะครับ ช่วยย่อยสลายเมล็ดหญ้าวัชพืชนะครับ ที่อยู่ในแปลงนาให้ลดน้อยถอยลงนะครับ ดีที่สามนะครับ ช่วยลด พี เอ็ม สองจุดห้า ในอากาศนะครับ คือช่วยย่อยสลายตอซังฟางข้าวให้กลับมาเป็นปุ๋ย เพิ่มอินทรีย์วัตถุให้ดินนะครับ ดีที่สี่นะครับ ช่วยปรับปรุงบำรุงดิน ดินที่เป็นกรดเป็นด่างนะครับ แก้ปัญหาแก๊สไข่เน่าข้าวไม่กินปุ๋ยนะครับทำให้นาเลนเยอะนะครับ ดีที่ห้านะครับ แก้ปัญหา พี เอช น้ำนะครับ ให้กลับมาเป็นกลางน้ำที่เป็นสนิมนะครับ เป็นกรดเป็นด่างก็จะดีขึ้นนะครับ ดีที่หกนะครับ ช่วยประหยัดปุ๋ยทำให้ใช้ปุ๋ยน้อยลงนะครับ ดีที่เจ็ดนะครับ ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม ข้อดีเจ็ดอย่างในหนึ่งขวดเดียวนะครับ ใช้ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ